ก็ผมจะมาเล่นอะไรนะ เซิร์ฟ รถจะมาทำไม ก็จะมาเล่นเซิร์ฟของพี่ FC Channel ก่อนนะครับผม ก็จะมาเล่น บิ้ว ยูเหดซี เว้ย เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมี บิ้ว ยูเหดซี อีกอันหนึ่ง ก็ IP ตามนี้เลยครับผม เดี๋ยวหยุด stop คลิปไว้ด้วย ไปละ FC สแกน โอ้ยครับผมพอเข้ามามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม นะครับผมหน้าตาแบบนี้ ให้รับ register เข้ามาครั้งแรกครั้งที่สองรับ login กดดังกลางเลยครับผมไปเซิร์ฟ บิ้ว ยูซีเอช กด หนึ่งครั้ง แล้วก็รออีก5 วิ ก็หน้าสไปของเขาจะเป็นแบบนี้ โอ้ยมึงหานั่งสิหา310 องศา ไปที่แล้วเย้ ยังไม่เคยเข้าดูยูเจซบนี้เลย เฮ้ยมาเลยเหรอ นี่มันเสียมาก ไหนเขาดูหน่อยว่าเบียวยูเจซบนี้เป็นไร ของเซิร์ฟอันนี้ไม่เหมือนกันเนื้อเซิร์ฟเลยวะ ที่ส่งพี่ครับ แต่557 นาทีจูรี แบบมันเหมือนนะระบบเหมือนจะก๊อป เดี๋ยวก่อน จับเน็ตไฟ Infinity Power จะให้ลูกกระสุนกูมาทำไมอ่ะ อ้าวกูตายเลย อยากเป็นคนดี ใช้สโตนบริกเพื่อน
นี่เอานี่เก็บไว้ไหน นี่ พัดลมน้อยนี่นะ เก็บไหน เอาใส่ลิ้นชักไว้เหรอ บดีไว้บนกองนี่ ถ้ามันลมพัดมา ปิวเขาใส่ตกเหี่ยขึ้นนะ ตกมันนั่นนะ สมมุติดินสอปากกานี่ ปิวตกลงหมด
อารมณ์เสีย ไปแล้ว